กราบสวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับเกม Blue Lock นะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัว Hiori นะครับผมเป็น playmaker นะครับผมหรือกองกลางตัวจ่ายบอลนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครคิดภาพไม่ออกเนี่ยผมบอกเลยว่าให้ทึกให้นึกถึงนักบอลในชีวิตจริงนะครับอย่างเควินเดอะบอยนะครับผมลูก้าโมดินะครับผมหรือโทนี่โค้ชนั่นเองนะครับผมเพราะว่า skill เจ้าของ Hiori เนี่ยมันจะมีแค่ skill จ่ายเท่านั้นเลยนะครับผมมาเรามาดูกันดีกว่า ว่า skill ของเจ้า Hiori มีอะไรบ้างนะครับผมก็ skill C นะครับผมก็จะเป็นอ่าเลเซอร์นะครับก็คือการจ่ายบอลนั่นเองนะครับผมส่วนอ่า skill V ไอไออะไรวะอ่านไม่ออกนะครับผมก็ จะเป็นการ dash และค่อยจ่ายบอลอีกรอบหนึ่งนะครับขอแย่งก่อนก็แล้วกันเอ้ย อ่าไอ้แย่งไม่ได้โอ้โหความผิดพลาดของเราเองนะครับผม ก็ อ่ะโดนไปตามระเบียบครับ โอเคโอ้โหเอาเวกเลยเหรอเกินไปหรือเปล่า เอาเวกเลยเหรอขอเปิดเสียงแป๊บนึงนะขอเปิดเสียงแป๊บนึง อุ้ยอ่าโอเคต้องมีเสียงด้วยนะทุกคนเพราะว่ามันก็ได้แบบอรรถรสนิดนึง มารอดักบอลครับดักบอลนะครับผมจุด จุดเด่นของเจ้า Hiori นะครับผมก็คือการจ่ายบอลนะครับผมจ่ายบอลโคตรเทพผมบอกเลย แต่ข้อเสียของ skill C นะครับถ้าเกิดเราจ่ายไปแล้วมีศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับมันจะเป็นการบล็อกบอลนะครับผมเจ้า Hiori ก็จะจ่ายติดนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราจ่ายแบบโคตรจะแม่นเนี่ยผมบอกเลยว่า กองหน้าเล่นง่ายแน่นอนนะครับ โอเค ดักบอลให้ดีครับโอเคครับโอกาสมาถึงแล้วเราวิ่งเราวิ่งเอวิ่งเอวิ่งเอวิ่งโอเคโอกาสมาถึงแล้วปุ๊บมา มาครับ หลบครับหนึ่งทีหลบหนึ่งทีแล้วก็ พาดพาดไม่พาดไปแล้วครับผมเออถึงตีนครับผมถึงตีนเพื่อนผมบอกเลยว่ากองหน้าตัวนี้ต้องจบแบบคมๆแน่นอนโอเค assist หนึ่งครับผม โอ้โห skill V ดิจิตอล หลอกแบบดิจิตอลแล้วก็พาดไปเลยเพื่อนถึงตีนครับผมไปเลยครับ โอ้แบบโคตรเด็ดอ่ะผมบอกเลยว่า Hiori เนี่ยมันเป็นเป็นแบบแบบโอ้โหโคตรจะเทพนะครับผมการจ่ายบอลเห็นปะ เกมนี้นะครับผม assist ไปแล้วสองลูกนะครับโอ้โหและจากประตูที่ได้มาเนี่ยสองลูกคือผม assist ทั้งนั้นเลยนะครับคือแบบโอ้โหโคตรดีผมบอกเลยว่า skill C ก็จ่ายบอลส่วน skill V เนี่ยมันจะไปสามารถกดสองครั้งได้นะครับก็คือ skill แรกนะครับจะเป็นการหมุนตัวหลอกแบบซีดาน turn นั่นเอง tap tap อย่างนี้ tap อย่างนี้แล้วก็เรียบร้อยครับผมโดนยิงโอเคเรามาอธิบาย skill ก่อนนะครับ skill C เนี่ยจะเป็นการ เปิดไปให้เพื่อนครับแบบโด่งๆไปเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดมีศัตรูอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็จะติดบล็อกนะครับส่วน skill V นะครับผมจะเป็นการซีดาน turn ก่อนรอบหนึ่งนะครับและค่อยส่งให้เพื่อนแบบโค้งๆนะครับผมผมบอกเลยว่าโคตรจะเทพโอเคมา ขออนุญาตแปลงร่างเลยก็แล้วกัน awaken จงตื่น จงตื่น Hiori หลบหนึ่งที แล้วก็เปิด ulti โอ้โหขอขนาดนั้นบ้าไปแล้ว <laughs> โอ้สามลูกคือผมส่งอย่างนั้นเลย awake ปุ๊บโอ้โหแล้วไซก้อยคือโคตรโกงอ่ะคือลูกแม่งหมุนแบบ โอ้โหเกินไป ผมบอกเลยว่าเกินไปการจ่ายบอลคือแบบสาม skill เนี่ยจ่ายบอลทั้งนั้นเลยนะ และกองผมบอกเลยว่ากองหลังแถบไปแล้วครับผม นางงี้นางงี้อย่าค้างนานกูเสียวกูเก่ง สวย สวยเพื่อนสวยหลบ หลบอ่ะเปิดไปสวยโอเค ถึงตีนถึงตีนเพื่อนเปิดไปต่อโอ้โหเปิดแรงไปเปิดแรงไปเดี๋ยวเพื่อนรับได้เพื่อนรับได้เราวิ่งไปเติมเราวิ่งไปเติมเราวิ่งไปเติมไม่เติมดีกว่ากองหน้ามันอยู่เดี๋ยวโดนสวนสวน โอ้โหแปลงร่าง awaken กูหมดแล้ว ส่งได้นะเพื่อนส่งกลับหลังได้นะ อ่าชิบหายโดนแย่ง โดนแย่งครับฝั่งนู้นมีอีโก้ฝั่งนู้นมีอีโก้ผมบอกแล้วฝั่งนู้นมีอีโก้มันจะมีช่องโหว่อย่างนี้ มันมีช่องโหว่แบบนี้ นี่ไงหลบหนึ่งที awaken ยังไม่ได้ ไปครับผมเปิดครับใส่ก้อยโอ้ถึงเพื่อนถึงเพื่อนถึงแบบนี้ ถึงแบบนี้ โอ้โหยิงไม่เข้า ยิงไม่เข้าผมบอกเลยว่า Hiori เนี่ยก็สามารถยิงได้นะแต่ skill ทั้งหมดจะเป็นการจ่ายทั้งนั้นเลยเออต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้นะครับ โอ้โหแม่งยิงกันไม่ได้สักทีวะ ผมบอกเลยว่าเล่น Hiori เนี่ยผมบอกเลยว่าสนุกที่สุดแล้วนะครับในบรรดาที่ผมเล่นทุกๆตัวนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรจะมัน ส่งมาแล้วส่งมาแล้วบอลกระชอกเอ้ยสไลด์ไม่โดนเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยกระโดดหนึ่งทีกระโดด โอ้โหลูกแม่งไซส์เลยอ่ะแม่งยิงโกงมากอ่ะ โอ้แม่งยิงโกงจัด โอเคครับเราอยู่กันในเกมที่สองนะครับผมมาส่งมาสวยเพื่อน หลบหนึ่งทีครับผมขาหักไปเพื่อนวิ่ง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  เพื่อนวิ่ง โอ้ stamina หมด stamina หมดจ่ายไม่ได้จ่ายไม่ได้ครับ เปิดอย่างนี้ก็แล้วกัน วิ่งรับเอาเพื่อนสวย สวยทำไง ทำไง ยิงดิ โอ้ยิงไม่เข้าโอ้ สวยครับผมมีตัวซ้ำ ผมบอกเลยว่าไอ้พวก skin สีดำๆเนี้ยผมผมบอกเลยว่าผมตัวดำๆเนี้ยผมมองไม่รู้เรื่อง <laughs> ผมพูดเลย ผมมองไม่รู้เรื่องนะ เวลาจ่ายบอลเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ วิ่งครับเอวิ่งครับเอวิ่งเอวิ่งครับ นี่ครับหลอกหนึ่งที แล้วก็พาร์ท
俺の目の届くところじゃ
มึงอย่าแปลงร่างตอนนี้มึงบ้าไปแล้วมึงแปลงร่างตอนนี้กูก็โดนแย่งบอลดิ
ゴールは盗ませねえよ、
มึงบ้าหรือเปล่ากูว่าแล้ว
コソ泥。
ไอ้เหี้ยมึงจะแปลงร่างทำไมตอนนี้มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย บ้าหรือเปล่า ส่งมานี่เพื่อนส่งมานี่ ส่งมานี่ โอเคมึงยิงไปเลยถ้างั้นอะ แย่งเอ้ยจะโฉบอุ้ยกูอีโก้สูงด้วย แม่งแปลงร่างอะไรตอนที่ผมกำลังเล่นท่าวะมึงบ้าไปแล้วเหมือนแบบขัดจังหวะ ไอ้เหี้ยแปลงร่างมาก็เท่านั้นแหละถ้าไม่ได้บอลน่ะผมพูดตรงนะ มาส่งมา ส่งมาอย่าอีโก้สูงโอเค โอเค เพื่อนเพื่อนหามองเพื่อนมองเพื่อนมองเพื่อน นี่ไงพาร์ทไปเลยครับผมเข้าตีนแล้วโล่งๆแบบนี้โล่งๆแบบนี้โล่งๆแบบนี้มึงจะวิ่งไปไหนเออโอเคครับ assist แล้วหนึ่ง โอ้โห โล่งๆแบบนี้ครับผมผมบอกก่อนเลยนะว่าเกมที่สองเนี่ยผมเล่นเป็นปีกนะครับแต่ผมจะวิ่งไปหุบตรงกลางนะครับ ระหว่างกองกลางและโกนั่นเองผมจะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมเหมือนเป็นกองหลังอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะว่าปีกเนี่ยผมจะปล่อยช่างมันครับเดี๋ยวจะให้กองหน้าเราเล่นแบบอิสระนะครับเพราะว่าผมจะอยู่ไม่เกิน กลางสนามหรือจะเติมขึ้นไปมากกว่านี้ก็ได้ครับอย่างนี้เลยนะ สำหรับ Hiori นะครับแล้วแต่สไตล์การเล่นแต่ละคนนะครับผมไม่ได้สอนนะ สไตล์การเล่นของผมเล่น Hiori จะเป็นแบบนี้ครับจะเอาไว้แค่ บล็อกบอลและก็ส่งบอลเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยเห็นปะผมจะวิ่งไปแบบนี้เลยเห็นไหม อ่ะวิ่งไปแบบนี้ครับประมาณนี้นะ โอเคครับจ่ายบอลมาอย่างนี้ถ้าหลุดผมไปได้แล้วก็ มันยิงเลยเฮีย โอเคจ่ายบอล มาหลบหนึ่งที แดดหนึ่งที โอเคครับผมจ่ายไปคือหลุดแล้วนะสองคนนี้หลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วทำไงอีโก้สูงไม่จ่ายและยิงครับผมห้าประตูต่อศูนย์นะครับ เกมนี้จบลงแล้วผมบอกเลยว่า Hiori เนี่ยเป็นตัวที่เล่นโคตรมันเล่นโคตรมันจ่ายบอลโคตรเทพและเป็นสไตล์การเล่นบอลเหมือนอ่าแบบเดียวกับของผมเลยนะผมชอบมาก โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะเพราะว่า Hiori เนี่ย คิดง่ายๆแค่จ่ายบอลจบ ไปละ